นี่มันเพลงของดิวไว้ใช่เหรอ แต่ผมร้องได้นะไหนๆก็ละครเรื่องเดียวกันนะครับ ร้องไงวะ
เธอมาถูกฉันตั้งใจไหมไม่รู้
มาเถอะ สวัสดีครับนึกว่า The Star Cafe ของพวกเรานะครับ ให้อภัยสักคน ช่วยอดทนอีกทีได้ไหม ไม่มีเธอก็ไม่มีใครในชีวิตนี้ พูดว่าเธอต้องช้ำทุกๆคำก็เจ็บทุกที แต่หัวใจมันกลับไม่รักดีไม่เคยแก้ไข ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทาง นี่ร้องเป็นบ้างไหม ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที โอ้ไม่ค่อยมีแรงเลยวันนี้ เหมือนขาดอาหารนะครับ ไปอีกในมือเธอ คำปลอบโยนจากในแววตา ช่วงเวลาที่แสนมีค่าในชีวิตฉัน ต้องตอบแทนยังไง ต้องขอบคุณต่อไปเช่นไร รักของเราจะสอนให้ฉันได้เรียนรู้ ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทางช่วยกันหน่อยล่ะไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักเธอสักที ไม่มีใคร ก็ไม่เป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่ามันไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอ สักที โอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีผู้ใจบุญทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ ตอนแรกผมเตรียมใจมาแล้ววันนี้ว่าวันนี้ เลือดหมดตัวแน่นอนนะครับวันนี้เลือดไม่หมดตัวไม่กลับบ้าน ครับแต่ว่า พอดีเมื่อวานผมเพิ่งกลับมาจากโคราชนะครับนอนตอนประมาณ 4:00 นได้นะฮะ ตื่นขึ้นมาประมาณ 8 โมงนะเขาบอกว่าคนที่นอนไม่ถึง6 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ไม่อนุญาตให้บริจาคเลือดนะครับเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับมีใครรู้บ้างไหมฮะ เพราะอะไรครับ อะไรนะฮะ เลือดจะลอยเหรอฮะ แต่ก็นะจริงๆแล้วผมตั้งใจมานะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับก็จริงๆว่าเราทั้ง3คนนะทั้งรุจแล้วก็ทั้งบิวแล้วก็นทเนี่ยนะฮะต่างเป็นโรคเดียวกันหมดนะครับตะกี้เจอพี่แชมป์สุภวัฒน์ก็บอกว่าอะไรนะ
เหมือนฟังปาฐกถาเลยเนาะ
บิว เฮ้ยใจเย็นๆเรามีสาระบ้างไงฮะ
โอเค
ตะกี้นี้นะครับเราจัดการเดอะสตาร์คาเฟ่เรียบร้อยแล้วสาระไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอมีสาระนิดนึงแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่วันนี้อุตส่าห์เดินทางมานะครับช่วยเหลือกันนะครับกับ Green Charity ในครั้งนี้นะฮะอ่ะว่ากันฟังเพลงแล้วกันถ้างั้น